แมนยูแมนยูรักเหรอ
แข่งกูปะ เห็นกูปะ อุ้ย
อะไร
มึงมึงพอใจกูเหรอยืนยืนชี้หน้ากูอยู่เนี่ย
ไม่เอาไปเลย ไหนอะ
โต้งทักทายแฟนเพลงหน่อยดิ
เฮ้ยวน
เฮ้ยขอ
นะ สวัสดีครับ
ทางกินให้ครับถึงคาร์ซานนี้อ่ะ
สวัสดีครับ
หืม
ไม่วิ่งออกมาฟ้าวันแล้ววิ่ง
ฮะอาฟา
อือซ่า
อัปปา
ปาเลสตา
ต้องหาเว็บ
พิซซ่า มาม่า
ไม่มีอะไรคุยกันเลย แก๊สช่วงนี้ชีวิตเป็นไงบ้างแก๊ส
เอ้ยต่อดิ
ฮะ
ชีวิตช่วงนี้ชีวิตเป็นไงบ้าง
โอ้ดีครับ
คุยกันแล้วบ้างอธิบายเล่าให้เพื่อนฟังหน่อยดิเพื่อนไม่ค่อยได้เจอ
ชีวิตผมครับ
เออ
อยู่แถวอ่าง
ก่อร่างสร้างตัวครับ
โอ้
อยู่แถวอ่างใช่ไหมแลนด์มาร์คปะสร้างแลนด์มาร์คปะ
สร้างเล่นมา เรียบร้อยแล้ว ผมว่าแต่ชีวิตปืนเนี่ย เป็นไงบ้าง
ก็ได้แชมป์มาแล้วไงแมนยู
จริงชีวิตมันมีแต่บอล
ปืนปืนต้องเป็นลายๆเลยเพียบ
เออขอดูไล่หน่อยปืน
เอาไปดูดิ
เก้
เฮ้ยอ้วนมึงกินไม่เหรอ